ตัวร้ายคนนี้ถ้าเป็นฉันนะโดนแน่
ที่รักนี่มันเลยเที่ยงมาตั้งนานแล้วนะ ขอขนมกินหน่อยดิ
ตลกอะ
ไม่ได้ยินผมพูดไหมเนี่ย
อะไรนะคะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เออไอ้นี่มันตลกเลยว่ะ หิวพอดีเลยอะ แม่โทรมา ฮัลโหลค่ะแม่ แถวนั้นอะมีร้านอาหารที่แม่ชอบแน่นอนค่ะ ได้ค่ะแม่งั้นเดี๋ยว15 นาทีเจอกันนะคะ ได้ค่ะ เออคุณคะเดี๋ยวฉันไปหาแม่ก่อนนะคะ พอดีว่าแม่ฉันอะหาของไม่เจออะฉันต้องไปช่วยแม่หาของอะค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
คุณได้ยินด้วยเหรอเนี่ย นึกว่าคุณหูหนวกซะอีก
ลำโพงโทรศัพท์ฉันดังขนาดนั้นเลยเหรอคะ หูคุณดีมากเลยนะคะเนี่ย
เฮ้ยกลับมาก่อนนี่ยังไม่ได้หย่ากันเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว
นี่มึงออกโรงพยาบาลมาเนี่ยทำไมมึงกลับคนเดียวอ่ะแล้ว เชอแตมแฟนมึงอยู่ไหนอ่ะ เออ
โอ้ย โอ้ย ก็เชอแตมมาดิพี่ตั้งแต่ผมเกิดอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลนะ เขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอ่ะ ผมพูดอะไรไปก็ทำเป็นเหมือนไม่ได้ยิน ให้หาอะไรก็ หาไม่เจอแล้วก็โทรไปก็ไม่รับด้วยอ่ะ
นายคะ น้ำดื่มหมดแล้วอ่ะคุณไปเปลี่ยนข้างนอกให้หน่อยสิ
ได้สิครับ
พี่ก็แค่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินดิเดี๋ยวพี่เมย์เขาก็ทำเองหมดอะ พี่ไม่ต้องเสียแรงไปทำเองหรอก
อ๋อ นี่กูพอเข้าใจละ ว่าทำไมเชอแตมเขาถึงทำกับมึงแบบเนี้ย ถ้ามึงไม่อยากทำอะไร มึงก็แกล้งทำเป็นตาบอดหูหนวกแบบเนี้ยหรอ กูว่านะ มึงรีบไปหย่ากับเชอแตมเถอะ
นี่พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย มาดิครับมาดีมาดี
นี่
เออ
คุณ ฉันโทรหาทำไมคุณไม่รับโทรศัพท์อ่ะ คุณหูหนวกหรือไง
โทรมาเหรอไม่ได้ยินนะ งั้นสิวะ
งั้น คุณช่วยไปเปิดสวิตช์น้ำอุ่นให้ฉันหน่อยนะ ฉันขอไปอาบน้ำก่อน
เออไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลยบุกเข้าไปดิวะเอออย่างนั้น
นี่คุณไปเปิดสวิตช์ให้หรือยังอ่ะ ทำไมน้ำยังเย็นอยู่เลยอ่ะ
อ้าว เธอบอกให้เขาไปเปิดเหรอ ไม่ได้ยินเหรอ เอาสิวะ อืม อย่างนั้นบวกเข้าไป แล้วไปป่วยได้ไงเนี่ยอ๋อ เจอรถไข้ เออ
นี่คุณตาบอดหรือเปล่าเนี่ย ฉันบอกให้คุณไปเอาเจลลดไข้ นี่มันผ้าอนามัยไม่ใช่หรอ
อ้าว ไม่ใช่เจลลดไข้เหรอ ไม่รู้อ่ะ อ้าว แบตจะหมดว่ะเดี๋ยวเข้าไปหาสายชาร์จก่อนนะแล้วถ้ารู้ว่าเจลลดไข้อยู่ไหนก็ไปหาเองแล้วกัน ไปเดินเดินเออเข้าไปบุกเข้าไป นี่ มันก็แค่เรื่องเล็กน้อยป่ะเขาทำเองก็ได้ไม่เห็นต้องใช้ผมเลย
มึงแน่ใจเหรอ เพราะมันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยอะ ฮะ
บอกเข้าไปบุกไปบุกไป เอออย่างนั้นอย่างนั้น
โอ๊ย
โอ้
คุณ ช่วยฉันด้วยอ่ะ โอ๊ย
เออเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปปุ๊บเออ
นี่ คุณทำน้ำหกอ่ะทำไมไม่เช็ดอ่ะ รู้ไหมฉันลื่นล้มนะหัวเกือบฟาดแล้วเนี่ย
เขาก็เอาผ้าวางไว้ตรงนั้นแล้วไงมันยังไม่แห้งอีกเหรอ ไปไปไป เออ อืม ส่งไปอีกส่งไปอีก อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เอา ทำไมไม่ส่งวะ
นี่คุณไปเอายามาให้ฉันหน่อยได้ไหมอะยานวดอะ ฉันเดินไม่ไหวแล้วอะฉันเจ็บ
ไปอีกไปอีกเข้าไปเข้าไปเออ
นี่คุณ
เอา
ฉันคุยกับคุณอยู่อะหูหนวกหรือไงอะ
อะไรนักหนาเนี่ยก็เขาดูบอลอยู่ไม่เห็นเหรอถ้าแมตช์นี้ชนะนะได้เงินเยอะมาก เออ
นี่คุณ
พัสดุมาส่งครับ
เฮ้ย โมเดลวันพีชมาถึงแล้ว
นี่ การใช้ชีวิตหลังแต่งงานอะ มันคือการใช้ชีวิตคู่นะเว้ย มึงไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว และไอ้การที่มึงแกล้งทำเป็นตาบอดหูหนวก เพื่อที่ไม่อยากทำในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของมึงอะ มึงทำแบบนั้นไม่ได้นะเว้ย
จะโทษที่เชอแตมเป็นแบบนั้นก็ไม่ได้นะ เพราะถ้าสามีเมินไม่สนใจเนี่ยมันก็เท่ากับว่าทำร้ายความรู้สึกกันอะ การคาดหวังแต่ผิดหวังบ่อยๆอะมันก็ทำให้เสียใจไม่ต่างกันหรอกนะ เชอแตมก็เป็นคนนายก็เป็นคน โดนทำร้ายความรู้สึกบ่อยๆแบบเนี้ย สักวันนายโดนทิ้งแน่ คิดดูให้ดีเถอะ แน็กเราไปรับลูกกันเถอะ
ครับ
บ้านก็รก จะทำความสะอาดยังไงวะเนี่ย โอ๊ย ที่รัก
เราหย่ากันแล้วอะ ไม่ต้องมาเรียกฉันแบบนั้น ฉันไม่อยู่บ้าน2-3 วัน ยังไงคุณก็ดูแลตัวเองนะ
ผมขอโทษอ่ะ ผมขอโทษแต่เดี๋ยวโอ๊ย ผมขอโทษอะแตม
มาแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวผมช่วยถือนะครับ
แตมแตม แตมอย่าเพิ่งไปแตมขอโทษอะแตม แตม